นะครับ ลงเบ็ดก่อนนะครับ
โอเคเลย ยังน่ะ กลางน้ำ ร้อยกลางน้ำ กระทิกระทิบเหรอ ตัวเอฟเลยนะ ใส่ปลาดุกอยู่
ระดับมาตรฐาน ข้างไหนเศร้าน้อย
นี่แหละตีมันเอียบเงินซ้ายก็ เออเกี่ยวกิ่งยามคืนนู้นนี่สามงาม มันสิลองมานอนมึงอยู่
อันเมียไผซื้อปลาทูแน่ไอ้พวก ไอ้หาดหมูเจ้านะน้ำตลาดนะใส่จานขายอ่ะ เวลาเขาไปซื้อก็ข้าวเหนียวห่อนๆนะนั่นละ
นี่แหละที่นี่บอก
เอากระซื้อมาให้เราโหลดถ้าเมียถ้าเมียผู้ใดเห็นอันเมียผู้ใดขี้กดขาด
เออตะเพียน
ปักแจ็คนี่ใส่งามเลย ไข่พร้อมเหมือนไข่พร้อมบ่
ใครครับ
อะนะตะเพียนไซส์ใหญ่เลยนี่
ใคร
เดี๋ยวไม่ใส่ไข่
ปื๊ด ไข่เต็มท้องแล้วมั้งนี่
เนี่ยมึงอย่าเอามาแล้วสะเพียนร่วนสั่งได้เนาะท่านเนาะ กินบ่ได้กินกลางขาคอคนตัวเคยกลางขาคอเอาแต่ปลานิ้นหน่อยทอด กินกับส้มตำ
ก็บอกเว้ย อ้าวบ่บอกว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนก่อนเดี๋ยวกูจะหาให้มา
รักมาเลยนี่ก็ได้
ตะเพียนไซส์ใหญ่
เปล่าเบ็ดเอาหยังขึ้นย่านเห็นท้ายรถ ว่ามาเห็นงาน ได้
มาแล้วนะครับ
ได้ฮอดกระชังก็บ่ได้เอามา
ปลาขึ้นดี
เออวางหันแล้วบ่เป็นหยังบ่ฮอดดอก
ปลาย่านกล้อง
ว่าปลา อยู่อยู่มั้งครับ
นี่แหละตอนนี้ยังกินไก่
ว่ามีแค่เนาะ
ยัง ของ
โอ้ รักเดียววะเจ็ดออน
เป็นบัตรปกติ
ใส่งามๆเพียนสามสี่ตัวแล้ว
เอาไปเลย เรียนไงกินกันขึ้นแบบ เรียนอะไรกินกันเรียน อยากตรง
กินหรือไม่ปลานี้จะกิน เออ ยังไงขึ้นเลยแต่ก่อนนะก่อนหนานี่หน่อยก็หนีด้วยกัน คือมียังไงเออเพราะเอาอยู่เนี่ยจะได้ขึ้นมาหนีนี่ปล่อยอ่ะ ตอนนี้ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมานี่ทีละสองเนี่ยน้อยๆ อันยาวครับ
ว่า
ครับ วันนี้ ได้
เอาคันไปกินเลยครับ ตัดเรียกกันเนี่ยหาคันตัดเรียกยาก ว่าทันเลยเหรอบอกเลยเหรอ ปั่นเงียบว่าทันเลย
น้องบอกอยู่ว่าจะเอามาห้าคัน ได้ขี่อยู่สองคัน
หลายเลย
ครับเปลี่ยน ปื๊ดใหญ่ๆเลย เปลี่ยนไซส์ใหญ่ๆนะครับ เต็มไม้เต็มมือ
Run.
เออไข่เต็มท้องเลย
เมียนครับนี่ใครเนี่ย
ครับ เปลี่ยนไข่เต็มท้องอีกแล้ว ไซส์สวย
ใครหลายนะครับ
เป็นใหญ่แล้วครับ
เอามาเงียบน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
นั่นวัดเอาวัดเอามัน
โอ้ย ว่ามันไม่เป็นแล้ว ปากกายแล้วลงสวบ มันมีปลาปลาหน่อย
นะครับตกปลาแล้วมีไอติมมาขายถึงที่เลย ถั่ว <laughs> ตอนนี้เรา ใช้กุ้งนะครับพอดีพี่เขาดักกุ้งมาได้แบ่งให้มานะครับ วันนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยจัดนะ มารอลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะ หา มุมดีๆให้ดูนะครับ ให้มันแดดออกก่อนนะครับ มีครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เดี๋ยวมาเมื่อไหร่
มาได้ เกือบชั่วโมง นี่นะครับ พอฝน
เราจะลงไหนอะเนี่ย
ฝนดิน
นู่นไง จิบแล้วครับนะ
<laughs> ตอนมาถามอยู่นะว่า นั่นเบ็ดใครเขาเบ็ดหน้าเขาอ๋อว่าอยู่เบ็ดไม่คุ้นวะ <laughs> นะครับพอฝนฝนมาปลาก็กิน ปลาเข็ม
ว่าจะนอนแล้วทีแรก ไม่ตกสักทีมันมีแต่ฟ้าร้องก็เลย
นู่นตอนแรกตอนแรกอยู่นู่นใช่ไหมแล้วมาอยู่นี่อยู่นู่นอ้อมอ้อม
ทักมา ไก่เซนะ
ฝนนี่
ทักมาหาไอ้เปียวก็ไม่ตอบ
เปียวปิดเน็ต
ไอ้น็อตก็ไม่รับ จะมาดีบอกว่า
นี่ก็เพิ่งเปิดเน็ตเมื่อกี้เอง อืม บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ ก็ตกเอาตกเอากันเลย
เดี๋ยวมากี่พันพันเดียว ฮะ
ไม่กล้ามาเยอะหรอเพราะเหยื่อก็ไม่ได้ซื้อมาซื้อมาแต่โอเมก้าอย่างเดียว
นี่มาเหยื่อเขาอีก
เราก็เลยว่างั้นก็เก็บเงินแล้ว ไอ้ โบนัสออกแล้วว่า
พวกกันเรียบ
บรรยากาศดีครับ นะครับหลังฝนนะครับ ปลานิลน้อยนะครับ กินจัดเลยนะครับ แต่วันนี้เรามาหาปลาเค็มครับปลาไปทำแดดเดียว ไอ้สวยๆก็มีอยู่นะครับมันก็จะลงมาบ้างนะครับ มันก็ได้ปรากฏไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีคลิปนะครับเพราะว่ามัวแต่ไลฟ์สด
ปลาตาบอดนะ
ปลาตาบอดยังหัวหน้าขึ้นไป
ปลาตาบอด ได้ปลากายยักษ์ตัวนี้โอเคเลยดิ
โอเคเลยเนาะ
เออผมว่า
เฮ็ดยังอ่ะ
ได้ปลากายยักษ์ตัวไอ้ตัวสามสามโลสองโลใช่ไหม กลับเลยแหละเก็บเก็บของกลับ
ครับเดี๋ยวสิกราฟอีเลยครับเลย
เอ้ย <laughs> หักเอาบ่ายสองอ่ะเอ้ยหักเอาบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะ เวลานี้ นี่ก็ไอ้สี่โมงห้าโมงแล้วไหม
เบี้ยวเบี้ยวว่าขังเลยวะ
โอ้ย ระดับเหยื่อภัตตาคารคนได้นี่ นี่ผม
ปล่อยเออปล่อยบ่แววบ่
ครับ
เออเห็นว่า
เอ๊ะมากินของเฮาวะ
นานๆทีได้มี สองขีดอ่ะ สองขีด ผมที่นานๆทีผมมี ก็ปรับเปลี่ยนด้วย
เอ้ยหัวเราะเหรอ
มาตะเพียน
อ่าพวกกันหัวเราะนะ เวลาได้หัวเราะนะ
หัวโลกก็ไม่ได้โอ้
ได้
บอยปันเหยื่อเล็กปลามันตัวน้อย ปันใหญ่เปลืองเหยื่อเปล่า
เราชอบใจเวลาเพื่อนได้ตัวเล็ก
คำหัวบ่เห็นห่าง
อืมอย่าไปตอกย้ำแล้วไหล
โอ้ย เหี้ยหัว
กินเงินจะบ่า
โอ้มีกินแล้วเนี่ย
เนี่ยกิน
โอ้โหมันจะกินมีกินไอ้ตักตักเลยมาคิด
แล้ว
ตักไอ้หอม ไอ้ยังวะ เรื่องว่า ก็เพิ่มมาหอมอย่างไรมันไม่หอมเนี่ย
ข้าวคั่วหอมๆบางทีน่ะ
หอม นวลๆไหมครับ
อ๋อหอมนวลๆ โอเค ก็ส่งไปในไลน์
ฮะ
ชุดหนึ่งชุดสอง คู่กันสองคนบ่
ได้อยู่ได้ผมว่าเนี่ย
บ่แม่นหรอกคู่กันสองคนบ่ชุดหนึ่งชุดสอง
นี่ผมว่าจะส่งให้ให้พี่เจอยู่
โอ้ย
ส่วนเสียเสียผมไม่ได้
ผมว่าผมว่าสูตร สูตรสองกินดีกว่าสูตรหนึ่งอยู่ดิ
อะไร กินมันแห้งดี
แม่นครับกินกินกินมันแห้งดีไหม
กินมันถึง มัน
กินมันแห้งแล้วว่าเขาเขาเพิ่มหลำจากโลนึงโอเคเลย
ว่าใส่สองโลบ่เป็นตัวบ่เออ
รักบ่
เดี๋ยวไปสั่งนะครับ
เสียเวลาบ่
ไม่ได้มีมีแต่เหยื่อบ่นี่นั่นเห็นว่าดีมีแต่เหยื่ออยู่นี่
หลุดบ่คมหลุดบ่คม
เออบ่โดนว่ะ เอาอะไรวะนี่ โอ้ยตายเลย
ผมแบบไม่เคียงนะ
เบิ่งแต่สายก็รู้จากประสบการณ์แล้วสายจนว่าลุยอยู่เนาะ
เดียวกันเลย ไปพวกเขา
มีจระเข้นะครับโผล่มา
ปกติผมก็ตีตีไก่ดิ
ให้ดูนะครับ เห็นหัวไหมครับจระเข้
ปลาตะเพียนนี่ใส่นี่เลย อือ
แสดงว่าสิปลาตะเพียน
บ่แม่นบ่แม่น
มาแล้วครับ
ไอ้รถรถหลวงสองนิ้วครับ
เจ้าที่เจ้าที่
สองนิ้ว
โอ้โหกินแล้วเนี่ย เอาปุ๊บกินเลย
กินจัดวัดกระจายนะครับ <laughs> มา หลังฝนมา
เปลี่ยนเครื่องอะไรอ่ะนี่เป็นไร
ฮะ
อันนี้เป็นไร
อันนี้ผมอัด คลิปเฉย เจ้าที่มาครับเจ้าที่ ว่ายผ่านเบ็ดเลยนะครับเจ้าที่ ไปแล้วนะครับ โอ้น่าจะมีสัก ยี่สิบโลได้นะตัวนี้ ปลาไม่กินนะครับคนกินก่อน
กินเสร็จแล้วครับ
อะไร
ไอ้น้องฝั่งนั้นมันตีมาฝั่งนี้เนี่ยเฮ้ยตีมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
เรียบร้อยเกาะสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป